นี่เหรอครับสำนักอาจารย์
อาจารย์ ใช่
ทำไมมันทรุดโทรมกันครับ
ว่าสำนักอะไรอาจารย์อะไร อ่านดิอ่าน
อาจารย์
นี่อ่านเนี่ย
ทำไมมันทรุดโทรมจังครับ
ทำไมไม่บอกสำนักอาจารย์อะไรพระอาจารย์เอกคิคุง
ใช่ครับ
เอกคิคุง มาไง
ทำไมมันทรุดโทรมจังครับ
ก็นั่นแหละถึงจะหาบอกใบหวยมีสูตรเด็ดนะ เพื่ออะไรทุดโตไหมปวกกินไหม
กินครับ
ปวกกินปวกแดกฮะ
ครับ
ว่าจะพังไหม
จะพังแล้วครับ
ทุดโทรมโหยเกิน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ ครับ
หัวหน้าคนผ่านช่วยกูดิแค่นั้น
ท่านอาจารย์ครับตอนนี้คือเป็นพิธีแล้วครับเดี๋ยวเราจะยังไงต่อฮะ
เป็นพิธีอัญเชิญ
พ่อปู่
พ่อปู่ฤาษีองค์ประทับลงประทับ
ที่สำนักของท่านใช่ไหมฮะ
สำนักอาจารย์เอกคิคุง ครับผมเด็ดสึกนี้ นาคาชุโดคาชุโดนาคาชุชุ คาชุโด
ไปโยนทำไม
โออาจารย์ท้าว ฤาษีพงไพรขอเชิญประทับโดยพระคาถา ฟูนานาชวนามาชวโหนามาชวนามาชวนามาชวนาชวนามาชว ผมเชิญท่านมาทำพิธีเพื่อการบอกใบ้หวยเด็ดๆต่อขอให้แม่นๆร้อยถึงร้อยถึงร้อยถึงล้านล้านเปอร์เซ็นต์เพื่อสำนักท่านเจริญรุ่งเรืองและบูรณะจากปวกที่กินท่านเนี่ยกินสำนักท่านไม่ใช่กินท่านนะกินของท่านไม่ใช่กินท่านแน่นอนไม่ได้กินท่านนอนไม่ได้กินท่านนะครับกินท่านจะไปอยู่แล้ว 80% ท่านต้องทำให้ดีครับขออัญเชิญท่านเต็มเต็มพิธีสาธุสาธุโอ้สาธุสาธุสาธุ
อันนี้คือเราทำอะไรครับตอนนี้
พิธีกรรมเลขมันเป็น
พิธีกรรมเรียกเลข
นั่นแหละครับใช่
เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย
เห็นทัดทางข้างนั้นเอง
เห็นนี่คือเลขอะไร
9ก่อนนะ
9
แต่ลักษณะคล้ายๆหยินกระยาง
หยินกระยางมี9แล้วก็อะไรอีก
9669
9669
0 096690สลับไปดิจะได้ไหล096 690
กูเห็นเป็นหนึ่งอะ
เลขอะไรเอา
ผมจะไล่ครบ0961ก่อน
0961
0961 1ตัวที่1
0 9 6
แล้วก็
1แล้วก็
ตัวที่1นั่นเขียน2
2
06นะ096
แล้วก็
เฮ้ยอาจารย์
96 96
6แล้วก็
69
6 9เบอร์ใครอ่ะ
เดี๋ยวไปได้ตัวนี้เอาเดี๋ยวดู
อีกตัวนึง
06นะ
เลขหลังเลขหลัง
609
6อะไรมือ
เบอร์เออเอาอีกตัว
2 4 6 8
6 609เขียนตามกูเนี่ย
2 4 6 8
เฮ้ยเอา3ตัวพอเอา3ตัวพอ
มันได้เขียนเกินเอาตัวนั้นกี่ตัวครบนะ
ไม่ใช่เลขอะไร3ตัวบอกคุณผู้ชมไป
096มึงเขียนนี่
096
096เหรอ
096ครับ096
ไหนตรงไหนเป็น96
96 96ดูเหมือนยินหยาง96เนี่ย96แล้วท่านท้องเขาใช่แล้วที่ท่านให้ตัว
4 เป็น4อ่ะ
มึงตามกูไหม96อ่ะ
สรุปเป็น096
96ได้หลายตัวเลยถ้าจะครบทุกตัวไปแล้ว
3ตัวเลขอะไร
096ก่อน
096
แล้วก็96
2ตัวคือ
96
096
แล้วก็อีกตัว96
2ตัวท้าย
69ชัด
69
ได้3ตัวแล้วชัดแล้ว แต่ถ้าอีกแถมตัวจะเอาไหม ท่านบอกให้แถมอีกตัวจะเอาไหมท่านบอกในใจฮะ คนนั้นจูโน ฟูนะจูโนนากากสึนากากสึนาคนาคนาคนาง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 นาคผีมากผีมากนางนาคนางนาคไอมากไอมากนางนาคไอมากนากากสึนากา พุชโตปัตตตตปิโต มิสเตอร์นัชโอเคนะ เอาละ อย่านิ่งไว้ บอกเชื่อป่ะ เต็มตัวระวังเริ่ม เฮียชอบป่ะ
ครับ
รู้ว่าจะได้อะไรจากคนนี้ สาวเติมพอแค่นี้จบ
ไม่รู้ครับ ครับ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะท่านอาจารย์
ภาษา ปลักขิกในตำนานอักขระชัดเนี่ยมึงดูเนี่ย
ไหนลองโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
มือถือไว้กูเจ็บมือถือถือ
โชว์ เฮ้ยอันนี้คือถ้าประหลัดขิกนี่วิเศษยังไง
วิเศษอ่ะ ถ้ามึงเชื่อนะมึงได้3ตึม เชื่อป่ะล่ะ
ใช้ยังไงใช้ยังไง
ครับ
มึงรู้อันนี้ของอะไรขุนแผนเก่ากูดูผมดูแค่นี้ขุนแผนเก่า
ท่านอาจารย์
คุณเพนปอ
ขุนแผน
ใช้ยังไงเนี่ยของวิเศษเนี่ย
อาจจะไม่เก่าแต่เป็นคาถาขุนแผนอักขระเนี่ยจะเรียนโทษทอด
แล้วเขาจะช่วยเรายังไงเขาจะช่วยเรายังไง
ขุนแผนนะ มึงต้องอย่าดื้ออย่างเดียวมึงฟังคนไว้ ถ้ามึงดื้อมึงพลาดเมื่อไหร่ จะพลาดเรื่อยๆเอาพลาดให้น้อยสุดพยายามพลาดให้น้อยสุดถ้ามึงพลาดหนักเข้าสาวขายหมดจำได้ที่พูด
ได้ครับ
สาวสวยแค่ไหนสาว ชอบแบบไหน
ครับ
ญี่ปุ่นชอบไหม
ไม่ชอบครับฟังไม่รู้เรื่องครับ
เกาหลี เกาหลีชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ไทยอ่ะใต้ชอบอ่ะสาวใต้ชอบป่ะ
ไทยชอบครับ
ใต้ชอบป่ะ สาวใต้ชอบป่ะ
เร่งตายเร่งตายเร่ง
ชอบครับ
เราลูกครึ่งชอบลูกครึ่งชอบไหม
ตายตาย
ไม่ชอบครับลูกครึ่งครับ
ฝรั่งเลยชอบไหม
ไม่ชอบครับ
อ๋อใช่แล้วชอบสาวกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
สาวกรุงเทพกับสาวใต้
ใช่ครับ
อีสานดังแหน่ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
แล้วแต่มึงสเปคสาวกรุงเทพซามูไรโตะคานาโนชิโบ คาโนชิโนนารุโตชิโนนารุโช นารุโชซาโน ซามูไรคาตานาชิโบ วาดาตาวาดาวาดาวาดา ดาเลวาเดสิกานิโคนาไน พนมมือไว้พนมมือ นิ่งนะของแรงกูบอกให้มือเชื่อนะ รู้สึกไงดาเลยวะ96 96งวดวันที่ 1รวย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 โลดโลดคือรวยแน่นอน
Sorry ass DJ.
You can get some.